สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเพจ Daisy Poppy Rose นะคะแล้วก็ช่อง Daisy Everyday นะคะจะมาแนะนำวิธีการทำแผ่น patchwork แบบนี้นะคะแผ่น patch hand embroidery patch นะคะ patch ก็คือเอาไปติดได้ ทุกที่นะคะโดยทุกขั้นตอนเราใช้มือล้วนเลยนะคะ ก็ เรามาดูกันค่ะว่าการเก็บขอบนั้นทำยังไงแล้วก็แต่ละขั้นตอนนั้นทำยังไงนะคะ ก่อนอื่นเราต้องมีกระดาษตัวนี้นะคะกระดาษ Iron On หรือ Adhesive Fusible Web ค่ะ กระดาษ Iron On นะคะจะมี2หน้าเป็นด้านนี้จะเป็นกระดาษ ด้านนี้จะเป็นกาวนะคะพอลอกกระดาษออกมันก็จะเจอกาวนะคะเดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดู นะคะ เราวางหงายด้านที่มีกาวขึ้นมาค่ะ เปิดเตารีดให้ร้อนนะคะ แล้วก็เอาผ้าวางลงไป เอากระดาษมาวางทับไว้นะคะด้านหน้าแล้วก็ใช้เตารีดกด นี่นะคะผ้ากับกระดาษกาวก็จะติดกัน เรารอให้หายร้อนก่อนแล้วเราจะลอกออกมานะคะ เราก็ดึงลอกออกมานะคะจะเห็นว่ากาวเนี่ยมันก็จะไปติดลงบนผ้า แล้วเราก็เอากาวผ้าที่มีกาวเนี้ยไปรีดติดกับผ้าสักหลาดนะคะ เรารีดผ้าสักหลาดให้ร้อนก่อนนะคะ มันจะได้ติดกันได้ง่ายๆ ก็เอาผ้าวางลงไป ก็ รีดนะคะ ผ้าสองชิ้นนี้ก็จะติดกันนะคะ โดยเรามีอุปกรณ์ตัวช่วย ติดกัน ไม่หลุดออกไปนะคะ โดยเราใช้กระดาษไอออนออนนั่นเอง เดี๋ยวเราจะปัก ด้านในให้เต็มนะคะ เติมเต็มด้านในนะคะ ด้วยลายปักสั้นยาว อันนี้ผ้ามันแข็งไม่ต้องใช้สะดึงเลยนะคะ เพราะว่าเราเสริมด้วยผ้าเฟลไปแล้ว ปักไป ให้เต็มด้านในนะคะ อันนี้นะคะเราจะเติมเต็มด้านในเป็น แบบไล่โทนนะคะ ด้านนอกเราก็จะทำเป็นโทนสีที่เข้มนิดนึง แล้วด้านในก็จะเป็นสีอ่อนนะคะ เราทำ กรอบด้านนอกเนี่ย เป็นสีเข้มๆก่อนแล้ว อันนี้เราตอนนี้เราจะเติมเต็มด้านในนะคะ ใช้ลายปักสั้นยาวค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาเติมเต็มทั้งหมดนะคะ อันนี้เราเว้นช่องว่างไว้เพื่อเราจะใส่ ไหมสีทองนะคะ นี่มันเป็นดิ้นทองของ DMC นะคะ เราจะเติมเพื่อเพิ่มประกายให้กับชิ้นงานนะคะ เราก็ใช้ลายปักสั้นยาวนะคะ ปักไปลงบนช่องว่างที่เราเว้นไว้นะคะ ตัวดิ้นเนี่ยมันจะขาดง่ายนะคะ ก็อย่าร้อยด้ายยาวมากนะคะ เราก็ดึงด้ายเบาๆค่ะ เราจะเว้นช่องไว้ ในแพทเทิร์น PDF ของเรานะคะ จะมีตำแหน่งให้ เพื่อให้มันดูเป็นประกาย นะคะ ตรงนี้ก็มี พอเราปัก ด้านในเสร็จเต็มหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปักขอบกัน โดยเราจะต้องทำการตัดผ้าที่เกินออกมาทิ้งนะคะ ตัดไปตามเส้นนะคะ เส้นนี้ก็คือจะเป็นเส้นเผื่อเก็บขอบ ความกว้างก็ประมาณ 1/4 นิ้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะเย็บเก็บขอบนะคะ โดยเราใช้ไหม 6 เส้นเลย แล้วก็เปลี่ยนเข็มนะคะ เป็นเข็มขนาดใหญ่ จะได้ดึงขึ้นได้ง่ายๆนะคะ เราก็แทงเข็มขึ้นมาด้านบนนะคะ แล้วก็ แทงขึ้นอย่างเดียวค่ะ นี้นะคะ ให้ชิดติดกันให้แน่นให้เก็บขอบตรงนี้ให้หมด ให้ชิดติดกันแบบนี้นะคะ พอได้หมดนะคะ ได้หมดเราซ่อนได้ไว้ ไม่ต้องผูกปมนะคะ ซ่อนเอาไว้อย่างนี้ ก็เริ่มใหม่นะคะ เมื่อเก็บริมขอบเสร็จเรียบร้อยนะคะ เรานำไปรีด พอไปรีดแล้วมันขอบเนี่ยมันก็จะแบนเรียบเนียนขึ้นนะคะ ก็เราก็สามารถนำไปติดเสื้อนะคะ แบบนี้เสื้อแจ็คเก็ต เข้าของเครื่องใช้ต่างๆของเรา
แพทเทิร์นลายนี้นะคะ มีจำหน่ายที่ Etsy Shop ของเรานะคะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกด Subscribe นะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์กันมาได้เลยค่ะ แล้วเราจะทำคลิปแบบนี้ออกมาอีกนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ